สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel มาวันนี้ก็มีเลขเด็ดแม่นๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขก็ขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะคะ เลขเด่นก็มี เด่นงวดนี้นะคะ เด่น 5 ค่ะ เด่น 6 ค่ะ แล้วก็ เด่น 7 นะคะ จับคู่นะคะ 52 ค่ะ 57 แล้วก็ 58 ค่ะ 62 ค่ะ 67 แล้วก็ 68 72 78 ค่ะ งวดวันที่ 16 ตค 66 ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่จับคู่ให้ก็สามารถนำไปจับคู่กับตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบได้นะคะ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขบนล่างนะคะ เน้นบนกันล่างค่ะ เดี๋ยวขอนำตัวเลขแนวทางของงวดที่แล้วมาให้ดูนะคะ เป็นตัวเลขของเลขเด่นงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าอยู่นะคะ งวดที่แล้วนะคะ เข้าไปที่เลขกันเบิ้ลเข้าไปที่ล่างเลขออก งวดที่แล้วเลขออก ข้างล่าง66บนออก202ล่าง66นะคะ ตัวนี้เข้านะคะ เข้าไปที่กันเบิ้ลถ้าท่านผู้ชมที่ได้ติดตามก็คงจะได้เห็นนะคะ ให้จริงนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย อันนี้ก็เป็นตัวเลขของงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาลงคลิป ก็จะพยายามหาตัวเลขแม่นๆ ตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ อยู่คอยให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ